คนไทยปัจจุบันนิยมหุงข้าวด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้า จนเด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักว่าน้ำข้าวคืออะไร รู้จักแต่น้ำข้าวกล้องราคาแพงที่ขายกันตามท้องตลาด อีกทั้งสมัยนี้ยังมีข้าวที่โฆษณาว่าหุงได้โดยไม่ต้องซาวข้าวก่อน ก็เลยทำให้เด็กรุ่นใหม่บางคนพลอยไม่รู้จักน้ำซาวข้าวไปด้วย เช่น เอาน้ำข้าวไปรดต้นไม้ อย่างนี้คือความเข้าใจผิดเพราะที่ถูกควรจะเป็น เอาน้ำซาวข้าวไปรดต้นไม้ เพราะน้ำข้าวนั้นมีประโยชน์กินได้ เด็กรุ่นใหม่อาจจะสงสัยว่า น้ำข้าวกับน้ำซาวข้าวแตกต่างกันอย่างไร การหุงข้าวมีอยู่สองวิธีคือ การหุงเช็ดน้ำ และการหุงไม่ต้องเช็ดน้ำ พจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อธิบายว่า การหุงข้าวคือการเอาข้าวสารและน้ำใส่หม้อตั้งบนไฟให้ร้อนจนเดือด แล้วยกลงเช็ดน้ำ จากนั้นยกขึ้นดงบนเตาไฟจนสุก เรียกว่า หุงเช็ดน้ำ ถ้าเคี่ยวจนน้ำแห้งไปเอง โดยไม่ต้องเช็ดน้ำ เรียกว่า หุงไม่ต้องเช็ดน้ำ การหุงข้าวด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าแบบปัจจุบันก็ถือเป็นการหุงแบบไม่ต้องเช็ดน้ำ การหุงข้าวเช็ดน้ำนั้น น้ำที่เช็ดออกหรือเทออกเรียกว่าน้ำข้าว จะมีความข้นมาก และรับประทานได้ รวมทั้งมีคุณค่าทางอาหารด้วย เราจึงมักใช้ภาชนะ อย่างชามหรือถ้วย รองน้ำข้าวเอาไว้กิน ไม่ทิ้งเสียเปล่า คนไทยสมัยก่อนใช้น้ำข้าวป้อนทารก แทนน้ำนมแม่ เวลาที่น้ำนมไม่เพียงพอ ส่วนน้ำซาวข้าว คือน้ำที่ใช้ล้างข้าวสารให้สะอาดก่อนจะหุง เนื่องจากในข้าวสารอาจจะมีฝุ่นละอองหรือมอดมากัดกิน จึงจำเป็นต้องล้างให้สะอาดก่อน เมื่อซาวข้าวแล้ว เรามักนำน้ำซาวข้าวไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น เช่นดองผัก รดน้ำต้นไม้ ผู้ใหญ่จึงมักสอนลูกหลานว่า น้ำซาวข้าวอย่าทิ้งนะ เอาไว้ใช้ประโยชน์ได้